นอนนิ่งค่ะ เพิ่งตื่น <laughs> ทานข้าวเช้าอยู่ค่ะทุกคน ข้าวเช้าเป็นสิ่งนี้ มันก็คือแพนเค้กแล้วก็กีวีไข่ลวกที่หมดไปแล้ว แล้วก็ <laughs> น้ำเปล่า <laughs> วันนี้มีแบบสารพัดสิ่งเยอะมากเลยอะต้องจัดการ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันหนึ่งของแชทเนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะ คือแบบอย่างอาหารนะก็จะพยายามเลือกที่แบบมีประโยชน์ แพนเค้กที่ทุกคนเห็นนะคะ มันทำมาจากกล้วย ไข่ นม ข้าวโอ๊ต flaxseed chia seed ที่แบบผสมอยู่ในนั้นหมดแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น superfood ทุกอย่าง ก็มีประโยชน์กับเด็กน้อยนะคะ แฮ่ <laughs> อันนี้ฉันก็ย้ายมาทำงานข้างบนนะคะ ตอนนี้ที่ที่ชอบนั่งทำงานที่สุดคือพื้น <laughs> ปวดหลังแล้วก็ปวด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่งโต๊ะแล้วติดพุงอ่ะ <laughs> เอ็นดูมาก พุงตอนนี้เท่านี้เดี๋ยวทุกคนนี่ สะดือก็จุ่นบ้าบอ ก็เลยต้องแบบแอบนั่งพิงหลัง แล้วก็นั่งพื้น แล้วก็หาเบาะหาอะไรมาพิงอย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆคือรกมากอะ เขินจัง เตรียมงานเตรียมอะไรเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวฉันก็จะต้องแบบนั่งจัดการหลังบ้าน ไลน์ OA และอื่นๆ ใดๆก็คือ ข้าวตอนบ่ายๆวันนี้ <laughs> กะเพราแม่ก็คือที่สุดเหมือนเดิม กำลังจะไปถ่ายรายการค่ะ ขับรถอยู่เลย วันนี้จะไป ถ่ายรายการเปิดตัวครั้งแรกในฐานะ CEO ของเซนเอเวอร่าเฮ้ยตื่นเต้น นี่ฉันกำลังจะเข้าไปที่แกรมมี่นะคะ ส่วนรถข้างหลังก็คือแบบรกมาก เพราะมีแต่ชุด ชุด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 เต็มไปหมดชุดกับรองเท้าแบบอลังการมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือหน้าสดเพราะว่าไปแต่งที่ช่องเอานะคะ ฉันลงแค่แบบสกินแคร์กันแดดอะไรเงี้ย กันแดดนี่โบกหนักๆ เพราะว่าไฟในสตูแรงมากทุกคนโบกให้ทั่วตัว โบกแบบโบกได้โบกเลย ไม่งั้นฝ้ากระจะขึ้นจะมาถามหาเราไม่โอ มาถึงเราก็ต้องให้คุณแม่ๆเขาโม่หน้านิดนึงนะคะ คุณแม่ถามว่าอยากได้ทรงไหน เราก็บอกคุณแม่เลยว่าขอทรงหนูสวย <laughs> หนูไม่คิดอะไรทั้งนั้น <laughs> ช่างถามว่าจะทาปากไหมคะ มันใส่แมสอยู่ดี ทาจ้ะ ฉันสวยของฉันคนเดียวก็ได้
เอาเลยค่ะ
นี่คือการฆ่าเชื้อก่อนเข้าสตู อันนี้เราเข้ามาในสตูแล้วนะคะ ยังไม่ได้เริ่มถ่าย วันนี้ถ่ายทั้งหมด2เทป แต่ว่าของจริงอะต้องใส่หน้ากากนะ ดูสิ เลอะแล้วอะ อันนี้เริ่มถ่ายไปแล้วนะคะ เขาก็เบรก
เซนติเมตรใช่ มันต้องอยู่แค่นั้น พอมาข้อที่2เราก็จะเปลี่ยนน้ำหนักฝั่งนี้เพิ่มมา
อันนี้ขอเติมนิดนึงเป็นความรู้สึกที่แบบมาตกผลึกได้ทีหลังนะคะ ว่าการที่แชทไปออกรายการเนี้ยแชทได้เห็นชีวิตน้องทั้งสองคนที่เขาสู้มากอะชีวิตเขาลำบากกว่าเราเยอะมากมากแบบ ที่จะนอนดีๆเขายังไม่มีเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยต้นทุนชีวิตคนเราแม่งไม่เท่ากันจริงๆว่ะ แต่น้องเขาสู้นะ น้องเขาพยายามนะ น้องเขาพยายามมีความสุขในจุดที่เขาอยู่อะขอบคุณจริงๆ รู้สึกว่าแบบรู้สึกขอบคุณมากที่แชทได้ไปออกรายการนี้ เพราะมันทำให้แชทอะกลับมาแบบตกผลึกกับตัวเองได้ว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ย เราทำเกิน 100% หรือยัง เราช่วยคนอื่น ได้หรือยังแบบเราทำตามกำลังของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอะมันคือ mission ของแชทตั้งแต่แรกแล้วว่า เราจะพัฒนาคน การที่แชทสร้างเซนเอเวอร่าทำระบบตัวแทนขึ้นมา แชทก็บอกพี่ก๊อฟตั้งแต่แรกเลยว่า เฮ้ย หนูไม่สอนแค่ขายนะ หนูอยากให้แบบเขาพัฒนามากไปกว่านั้นน่ะ คนที่เป็นตัวแทนแชททุกคนไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์ เขาคือนักธุรกิจ เขาคือนักธุรกิจออนไลน์ เขาคือแบบผู้ประกอบการน่ะ เพราะฉะนั้น skill อ่ะ มันจะมากกว่า skill การขาย ซึ่งแชทไม่อยากสอนแค่แบบขายของอะ ขายของให้ใครก็ขายได้เอาจริง แต่ skill ที่มันแบบ beyond การขายของอะ มันคือสิ่งที่แชทตั้งใจที่จะพัฒนาคนมากกว่า ถึงทำระบบนี้ขึ้นมา แชทก็เลยรู้สึกว่าโอเค <laughs> แชทได้กำลังใจจากน้องแล้ว แชทจะลุยต่อ เย้ จบแล้วค่ะ2เทปในสตู เหนื่อยมาก คือนี่เที่ยงคืนพอดีเลยทุกคน <laughs> อยู่ในสตูประมาณ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงได้ เหนื่อยจังเลย <laughs> เนี่ยค่ะ เขาแต่งหน้าสวยเนาะ แต่ว่าเสียดายที่แบบใส่หน้ากาก มันก็เลยไม่เห็น แต่ว่า ฉันหิวอะ ฉันว่าฉันจะกลับบ้านไปหาอะไรกิน เพราะว่าตอนนี้ร้านอาหารปิดแล้วนะคะ นี่คือวันหนึ่งของฉันเอง เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไป อย่าเพิ่งกรี๊ดว่าทำไมคุณแม่ทำงานหนักจัง คุณแม่ไม่พักเลย คุณแม่ก็ไม่รู้จะเถียงอะไร คุณแม่ผิดจริงๆ <laughs> ถึงบ้านแล้วทุกคน <sighs> เหนื่อย เดี๋ยวเราจะไปคุยครัวกันว่าในครัวมีอะไรกินบ้าง
ถึงบ้านแล้ว แล้วก็มีคนสวยมาต้อนรับนะคะ วันนี้ก็น้ำมานี่มาลูกมา โอ้คุณยาย คุณยายดำดำ อยู่กับคุณยายสองคนสนุกไหมคะ
นี่คือสิ่งที่เราเจอในตู้เย็นก็คือเนคทารีน <laughs> ของฉันเอง ขึ้นใจอ่ะ คือมันเป็นฟีลแบบ เหนื่อยจนกินไม่ลงอ่ะ อร่อยจัง แล้วก็จะกินสัก2ลูก แล้วก็กินนม แล้วก็ไปนอนซะ น้ำเลยจ้ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะ ตาจะปิดแล้วอะ <laughs> นี่มันเกือบตีหนึ่งแล้วไงทุกคน คือผมเขารัดแน่นมากค่ะ เฮ้อ เอ๊ะ ออกแล้ว คือแบบช่างทำผมอะเนาะ งานผมก็จะแน่นแบบสุดพลัง <laughs> เออเฮ้อ ขนตาฉัน ขนตามาเพียบเลยทุกคน ไปอาบน้ำกันค่ะ เราจะบอกเลยว่าหัวแย่แบบหัวเหนอะมาก แต่ไม่สระนะ ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อาบน้ำแล้ว standby เรียบร้อยบนเตียงแล้วนะคะ ทาครีมเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ประมาณ 1:30 นี่คือกิจวัตรประจำวันของคุณแม่วัย7 เดือนเหรอ หมายถึงคุณแม่ท้องวัย7 เดือนเหรอ หรือยังไง มันต้องเบอร์นี้ไหม <laughs> คือใช้กำลังจะแบบปิดจบสิ่งสุดท้ายที่จะทำของทุกวัน ก็คือการเขียน to do list ว่า เฮ้ย วันเนี้ย เอ้ย พรุ่งนี้จะต้องทำอะไรต่อ เพราะรู้สึกว่าการที่มานั่งจัดการระบบความคิดตัวเองในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันจะงงๆ เออๆ นิดนึง มันจะแบบคิดอะไรไม่ค่อยออก เบลอๆ แต่ถ้าเราทำไว้ตั้งแต่คืนนี้ พรุ่งนี้ตื่นมาคือ action ได้เลย เฮ้ จบ เรียบร้อยแล้วออกมาเป็น4ข้อนี้นะคะ เป็น4ข้อที่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าพรุ่งนี้ แต่มันต้องเสร็จ <laughs> นี่แหละ1วันของแชทนะคะ กับบทบาททั้ง CEO ของเซนเอเวอร่า แล้วก็ คุณแม่ว่าที่คุณแม่ที่กำลังท้องวัย7เดือนกว่าๆ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ นี่คือวันหนึ่งวันของแชทที่ผ่านไปเร็วเร็วอ่ะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ จบ1วันแล้ว <laughs> อย่าลืมตบไหล่ตัวเอง แล้วบอกเขาด้วยว่าแกเก่งมาก แกทำทุกอย่างได้แบบนี้คือแกเก่งมากๆแล้ว บอกตัวเองด้วย ปลอบใจตัวเอง แบบให้กำลังใจตัวเองนิดนึงก่อนนอน จะได้นอนหลับฝันดี ตอนนี้ชัดไปนอนก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันทั้งวัน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ